อืมนั่นน่ะเขาขี่
พาสาวน้อยมาสันเขื่อน
ดูสิเขาขี่รถกอล์ฟยังได้เลย
เหรอ ไม่รู้ลูก
ป้าจะบอกขี่ไม่ได้ยังไงอ่ะ
ไปไหนเนี่ย เออไปไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนพาสาวน้อยเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวไปเดินชมวิวสวย
หนาวอ่ะ
ๆอากาศเย็นแล้วใช่ไหม
ใช่
สาวน้อยมาไหนนะ มา
มา
เขื่อน
เขื่อน
ขุน
ขุน
อะไร
ชน
ไม่ใช่เขื่อนขุนด่านปราการชล
มีแพะภูเขาอุ้ยมีแพะอุ้ยน้องหมา อืม
ไปบรรยากาศดีมากเลย
เออ
โอ้นี้ อันนี้ล้ม
เออ
แสดงว่า
เจ็บว่ะ
แสดงว่าอันนี้พลอยใส่ ลมแรงใช่ไหม
ใช่ ป๊าป๊าเมื่อกี้หนูเดินเดินแล้วกิ่งไม้มันเดินหาหนูเจ็บมากเลย
แล้วครับ
ไม่รู้มีหนามไหม แต่ก็แค่เจ็บ
ดีใจไหม
ฮะ
ดีใจไหมได้มาเที่ยว
ดีใจได้เล่นน้ำแค่แป๊บเดียวเองอ่ะ
น้ำเย็นไหม
มันเย็นอยู่ไหมนะ
เป็นน้ำที่วังตะไคร้จ้ะ
ใช่ ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนานเลย
โอ้ยดูนู่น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 เห็นไหมนู่นน่ะ
โอ้
เห็นไหมสวยไหม
เห็น ก้อนเมฆมันไม่ขึ้นเหรอ ก้อนเมฆไม่ขึ้นเหรอ
ก้อนเมฆ มันลอยต่ำอุ้ยนี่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 อะไรเนี่ย
มัน ลอยต่ำอย่างเดียวเลย
ไปใส่ดู
ไม่เห็นเลยอย่าพา
ไปใส่ ดูดูดูก้อนเมฆไปใส่ ไปใส่ดูสวยไหม ไปใส่ดูนู่น นู่นสันเขื่อนน่ะสวยๆนู่นน่ะ
ก้อนเมฆต่ำ
เห็นไหม
หนูกลัวตกอ่ะ
ไม่ตก
ทำไมอ่ะ
ไม่มีที่หนูเห็นตอนตอนที่หนูขับรถมาแล้วมันมี เหมือนเมฆอ่ะก้อนใหญ่ๆอ่ะอยู่ภูเขานั่นแหละใกล้ๆเราเห็นใกล้ๆแล้วเนี่ยเห็นไหม
ใช่ หนูเจอตัวอะไรไม่รู้เนี่ยมาดูกัน ตัวนี้คือ
สูงเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวตัวนี้คือตัวอะไรไม่รู้
ไม่รู้ครับ
คือตัวอะไรอ่ะ ป๊าป๊าไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ
ไปตามหาเอาแกน
เอาหนูเห็นออร์แกนแล้วนะ
อยู่ไหน
อยู่ตรงนั้น
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่ใช่
สงสารเขาอย่าไปเล่นปล่อยให้เขา
หนูจะให้เขา
ปล่อยให้เขา อยู่ตามธรรมชาติ เห็นอะไรก็จะเสียงอะไรอ่ะ
ไปไปหาตามหาแกนกัน
ไปตามหา
มันกัดไหม
กัดได้นะแต่มันไม่เจ็บเหมือนเหมือน เหมือนมดมดแดง
เหมือนมดไม่เหมือนมดคันไฟ
ใช่
มันกัด เหมือน นั่นเข็มฉีดยาเอ้ยรถมารถมา
ไหนอะออร์แกนอยู่ไหนอะ
โอ้ยป๊ามาผิดทางว่าป้ามาตามหนูเหรอ หนูมาตามป๊านะ
ก็หนูหาป้ามาป้าก็หนูก็ป้าก็เดินตามหนูอย่าดูรถด้วย ไปชมวิวไปไปชมฝั่งโน้นลูก
หวังว่าแกน่าไม่ตกเขานะ เอาแกน่าจะไม่ตกเขานะ
เขื่อนเขื่อนอะไรนะเขื่อนขุนด่านปราการชล
โอ้ อากาศดีมาก
อากาศโอ้สุดยอด
โอ้สุดยอด
โอ้ยหนาวเลย
หนาวมาก
ไปเอาไปชม ความสวยความ
ไม่ไปหาเอาแกเหรอ
สดชื่น อุ้ยลมอ่ะ
ลมแรงมาก ถ้าพายุเข้าอยู่ตรงเนี้ยเราปลิวไปเลยนะ
ไปไหน
ไปหาเอาแกนไงไปดูก่อนว่าตรงนี้มีเอาแกน
ไม่เราปิวไปไหน
เราปลิวเราปลิวนู่นน่ะไกลๆ
เออ
นั่นใช่เอาแกนไหม
ไหน
เดี๋ยว หน้าเหมือนเอาแกนเลยไม่ใช่
เดินไปโน่นละมั้งโอแกนอ่ะ
อันตรายใช่ไหมตรงเนี้ย ป๊าป๊า
ไหน
ตรงเนี้ยเขตอันตรายใช่ไหม
เขาก่อสร้างมั้งลูกไม่ใช่ไม่ใช่มัน
อยากไปขี่เรือมันมีคนเรือเขาขี่ด้วย
มีเรือด้วย
อุ้ยน้องหมาเรียกว่าแพะภูเขา
ไหน
หมาไม่ใช่แพะภูเขา
ไหนเรือนี่ไงเรือ
ใช่หนูเห็นเรืออยากไปขี่ หนูกลัวเรือจมอ่ะ
มีความสุขเลยสาวน้อย
อ่า นั่นไงเอาแกน
ไหน อย่าวิ่ง ห่างกันไม่ได้เลยสาวน้อยอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกัน ห่างกันก็ถามหากัน ชมบรรยากาศอยู่บนสันเขื่อน
แล้วก็เพลงหนึ่งเลย
โอเคนั่งเรือไหม
นั่งเรือไหม นั่งแล้วกันพยักหน้านั่ง
ไปเบิดนั่นล่ะเพิ่นนี่ มันเบิดเวลาแล้วบ่พอ
อยากมา
อันนี้เรือเรือที่พาไปเขาสองลมนี่นะพอ
อยากขี่
บ่
แม่น
รถกับ
อ๋อ นี่เด้ อันนี้ท่า
เออ
เขาต้องไปซื้ออยู่พุ่นก่อน
ท่า
เออเออ
บ่พอซื้อตั๋วอยู่พุ่นก่อน
เออเออ
ท่าลงเรือ
สวยมาก
มันต้องไปซื้อตั๋วอยู่พุ่นนะอันนี้ราคาลงหม้องนี้ล่ะ
จบ
อ๋อ
อยากลองจับก้อนเมฆอะ
เรือก็คือเรือนี่บ่
อืม
แม่นเรือนี่ล่ะนี่มันสิเป็นแนวนี้พอ
ไป
อืม
ถ้ามันไปถูกช่วงมันสิเป็นจั่งซี้
มันไม่กัดหรอก ไป
อ๋อ
แกลงไปเหรอ
ไป
วัน
แกระวังระวังระวังมันจะตกมันจะตก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม เก้า
ถ้าลงลงมาเองก็ไม่อุ้มนะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ไหวไหมเนี่ยตัวเล็กอะไหวไหม
สิบเก้ายี่สิบ
โอแกนไหวไหม
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
นี่แล้วนี่
ประเภทเที่ยวนี่ไม่ต้องห่วงเนาะเด็กหน่อย
กวนพ่อ กวนพ่อพ่อพาลงมา
อันนี้ถือว่าน้ำหน่อยเห็นปะ
น้อยครับผมน้อย ปวดมองระบายน้ำ
สี่สิบ สี่สิบสอง
โอ้พ่อฉันเครื่องคนย่างไปไหนเลยฉันจะย่างไป
โอ้ยฟ้า อ๋อ
แต่ว่ารถ ที่มันจอดหมด
หันหน้ามานะหันหน้ามา หยุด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 หันหน้ามาแล้ว หันหน้ามาหันหน้ามาไฟสาย
ห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าห้าสิบเก้า เก้า
ลงไปก็บ่เป็นหยังดอกขึ้นมาเดี๋ยวที่มันสิปวดเข่าบ่ได้
ตอนขึ้นพ่อไม่อุ้มนะแกนะ
ไปใส่ป๊าป๊ารออยู่ตรงนี้นะ
แกปะกลับกลับกลับ
<laughs> พอแกนไม่กลับ
เออพ่อหิวข้าวนี่ไปหาแม่น้อยแม่น้อยจะกลับบ้านก่อนนะ ไม่อุ้ม ขึ้นเองขึ้นเอง ไม่ ขึ้นเอง แกอยากลงมาแกต้องขึ้นเอง
หาเรื่องให้อุ้มแล้วทีเนี้ย
อันนี้ ลูก
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
อยากลงไปสุดเลยอ่ะ
มันเหนื่อยนะลูกป๊ารออยู่ตรงนี้ไปผมลงไปคนเดียวไป
ทำไมอ่ะ
ป๊าเหนื่อย
ไม่กลับไม่กลับพ่อไม่ได้พากลับพ่อไม่
ไป แต่ป๊า ก็ใจสู่คักว่าเด็กหน่อย
เออเออ เล่เล่ มึง
อ่าฝนก็จะมาเอาแกนเอ้ย
ก้าวเบาๆก็พอลูก
ไม่เป็นไร ไปกับใครนะตอนนั้นพี่พลอยเหรอ
อุ้ย
ป๊าป๊าเมื่อกี้ฟ้าแลบ ป๊าป๊ากลับบ้านเหรอ
ไปดูสิไปสิ
ใช่ครับ
ไปทำให้ดูสิ ไปทำเร็วๆไปกดดูสิ น่า
อืมเนี่ยข้างหลังก็เย็นน้ำ
อย่าสวนกันที สวนตัวแก
หนาวอ่ะไปใส่
ไม่หนูร้อนน่ะ
ร้อนกอดผ้าห่มทำไม
อืม
มันเป็นดอกอหย่างเฮือนที่ไทยไหม
จากผมก็บ่ฮู้คือกัน
ที่กลิ่นหอมอ่อนๆน้อย
เชีย
ยิบอยู่ไสน่ะ ทำงานดิ
ยังไม่เลิกงาน
สาธุพลอยสายลาแล้ว กลับบ้านก่อนนะครับ แก้ง
ครับ
นี่บ่
บอลูกลงไปข้างล่าง
เออ ลงลงไปเลยครับ ก่อนก่อนพ่อจะขึ้นมาถึงเขาเนี่ยมันจะมีหมองเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวากับตรงมาคันตรงหรือมาถึงเขาน่ะเลี้ยวขวาน่ะคือไปหนาเขื่อน
เขาก็ปิดไว้นะ
มองปิดไว้นี่คือเขาบ่ให้ขึ้น
เขาไม่ขึ้น
แม่นเขาให้ไปหมองที่เขาไปจอดรถ
เนี่ยเนี่ยมองเนี่ย
ไปเขายางไป
เออเขาปิดอยู่
แล้วเข้าไปใส่ลงไปเล่นบ่
ลงไปเลยครับลงไปเลย
ลงไปข้างล่าง
อันนี้ขึ้นไปกับไปทะลุกันด้วยกันบ่
อันนี้ มองทางนี่เขาหนาสิบ่ให้ขึ้นได้ค่ะที่ให้เจ้าหน้าที่ขึ้นมั่งครับ
อ๋อ
เพราะว่าคันไปส้มนะเขาตรงไปจอดหมองที่เขาจอดนั่นล่ะก็ย่างมาเอา เออมีรถกอบผ้ามาเอานะ หมองนี้นะที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาขึ้น
จังเขาย้ายเที่ยงบ่ นี่นะ
เนี่ยออกสายออกสาย สายซ้ายตลอด
ซ้ายนี่เลยบ่ นี่ก็ซ้ายบ่
ไปตรงอีกครับว่าแม่นสายนี่ สายทุกคน
ออกนี่บ่
เนี่ยสาย
เอ้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สามสิบสองกิโลไปต่อบ่ อ๋ออันนี้อันนี้ ถ่ายเขื่อนบ่
นี่เด้นี่เด้เขาเล่นน้ำกันนี่เขาเล่นน้ำกันนี่
อ๋อนี่เด้มองถ่ายรูปเขื่อนขุนด่านนี่ไหม
นี่เด้เนี่ยก็เล่นน้ำมองไทยลูกนาเคลื่อนนี่ล่ะ
อ่า ถ่ายบ่
ตรงนี้ละมอง
เดี๋ยวเขาขอไป
ปูสาดกินข้าวกับปูสาดกินนี่ก็ได้ล่ะเอาแถวหินแถวนี้
เออเขารถเขาจะเหยียบท้องไตเลยกูเนี่ย
บอบอพูดถึงว่าผุนมองทั้งขางทั้งน้ำทั้งผุน
ตรงนี้มันปิดตัวเนี่ย
ต้องเขาไป
เขาปิด
เขาใช้ตะแกรง
นั่นล่ะน่ะมองตามทางไป นี่แหละมองเข้ามาถ่ายรูปกันจอดรถเอาไปถ่าย หนาเคลื่อน ด่านประกัน
เข้าเลนนี้ไฟใสจะได้ถ่ายรูปได้นี่ไงถ่ายรูปเลย เขื่อนขุนด่านแต่ว่าบ่งามคือจังหมู่หัน แล้วตรงไปบ่บัดนี้
ป๊าป๊ามันใหญ่มากเลยอ่ะ
แม่นตรงนี้
ใหญ่มากเลย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
นี่ไงเราก็ไป
มองนี้ขนาดที่เปิดไฟอยู่ เดี๋ยวคุณจะนอน
อ๋อนี่บริเวณนี่บ่ที่เขาเข้ามาเฮ็ดจังซี่
แม่
จัดกิจกรรมกันแถวนี้ไฟใส
ตอนห้องปีก็ไอ้หนุ่มมันบริจัดกับปันนี้เนาะมีแค่เป็นหุ่มใหม่เท่านั้น
มันจะมาลองวิชาอย่างเงี้ยนี่มันหกโมงแล้วออกก็ใหญ่ถึงหกโมงแล้ว เราจะไปจอดรถ
หิมน้ำหิมไอ้
เขาจอดรถตรงไหน
ตั้งบนนะว่าผลตั้งบนอ่ะสายมือมัน
ซ้ายบ่
เดี๋ยวปูสามนั่ง
อุตส่าห์ใส่มันเปียกกันเลย
เอาไทยเขาได้ถอไทยเขา
ไม่เป็นรถกระบะได้ล่ะ
โอ้โหยังปิดหมอกละ มันแห้งแล้วละมั้ง
อย่างแล้ว
มีพื้นปูนนี่
เปียกกับปัน
เธอนี่บ่
อืมนี่แหละ
ถังขยะได้นี่
นี่แหละ
ถังขยะ จังเลยกินดี ของน้ำหนักจะดีแล้วมั้งเลยเออถ้าหนักจะดีเปิดไป ปีนั้นมากของน้ำโอ้โห
ไปใส่หัวออก
เอาหัวออก
อย่างนี้มัน เขาคือผมมาหมึงจะบังเวียนรอบเนี่ย
มันดูแล้วตัวตัวบอกว่าไป
ไปไปยังมันตะไคร้
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยว
ขอไปด้วย
มึงตัว
ตัวไปบางแสน
ขอไปด้วย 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 แม่แม่ ลาหนู
เอาไว้ผ้าห่มเลย
ลาหนูก็
พ่นเอาไว้พ่น
ว่าทางนี้เปิดประตูให้
เออ ไป
ว่ามันเปิดได้แต่ข้างนอก ไม่เปิดออกก็ได้ สวยไหม โอ้ยให้อุ้มถ่ายรูป
เอ๊
สวยไหม
สวยค่ะ
แม่แว่นตาป้าล่วง โอ้ย
เอากัน
เหมือนคนกินเลย คนกินเป็นยังไงนะ
ทำอะไรเอาแกน
กินข้าว
กินข้าว
ไป
อ๋อ
เขาเล่นน้ำด้วย
อยากเล่นเหรอ
ใช่ แล้วค่ะ มีชุดป๊าป๊ามีชุดเปลี่ยนไหม
ไม่มี มีแค่ชุดเดียว
ก็ใช่ไง ได้อยู่
แค่ชุดเดียวลูก
อยากเอาขาจุ่มน้ำเฉย
โอ้เกินไปแล้วเอาขาจุ่มน้ำ
ตอนนี้จะมอง
ใครอยู่บ่เอาข้าวมานึ่งกับเตาแก๊สนั่นมาพร้อม
เอาเขามาหนึ่ง
เออเตาเตาแก๊สเนาะ
แต่รอบน้ำมีโอกาสอีกมุ่งน้ำมันหนีเนาะพอเนาะ
ป้า
แม่นแม่น
ป๊าป้าคะหนูเห็นเขาเดินอยู่ตรงนั้นเลยอยากไปเดินอะ
งูแล้วบัด
หยังก็รู้ซุอย่าง
เดินตรงไหน
เดินตรงนั้นนะคะหนูเห็นเขาเดินอะอยากไปเดิน
เลย
ตรงไหนลูก
ตั้งแต่ไข่ตอนผมมาตอนนั้นมันไม่เคยงามเนาะ นี่นะ
ก็ด้ามหนึ่งเส้นนี่ให้แม่นำแม่ร่างมะเขือเทศ
ไปใส่ปิดประตูรถให้หน่อย
ใช่ใช่ไหม
หลังรถนะไป
เส้นนี่
เต้
จ้ะ
เอาไว้ สิกลับไปใส่ยางไปทั้งคนก่อนคันเปิดเอายางอยู่ในรถ
เจ้าบ่กินตำบักหุ่ง
กินตัวเนาะอย่าฟ้ากินหมดนะ ปิดแล้ว ไปใส่ปิดแล้ว ข้างๆ เอาใส่รองเท้า เอ้า ยายหน่อยว่ามันสับมาแล้วบ่ได้สับมาบ่
เขาย้านบ่อิ่มเขาว่ารู้สึกว่า
โอ้ยมีหรอก
โอ้
หิว
ย
ว่าแบบมัน
ตำแล้วถ้าบ่อิ่มก็จั่งตำอีกก็ได้
สิกินข้าวกันยังย่างไป ออกออกออก
เอากัน
ออก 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 ออก
กินอะไรอ่ะ กินด้วย
ออกไม่เปลี่ยน
มันโดนหนู
จักหน่อยมึงม่วงไฟเขาจะเปิดไฟได้มั้ย
ไปพลอยใส
ไปไหน
เดิน
เดินอะไร
เดินไปทางโน้น พลอยใส่มา ไม่ได้เล่นน้ำเอาขาจุ่มน้ำยังทีนว่ะ ไปเอาขาจุ่มน้ำไป เอาขาจุ่มน้ำแล้วก็ขึ้นมา ไม่ต้องจุ่มนี่นะเปียกนะเวลานั่งอ่ะ ลงไหม
ตูดเปียกอ่ะ
ก็ตูดเปียกไงเล่นน้ำที่น้ำตกอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ เปียกเขาไม่ให้นั่งลูก ระวังมันลื่นนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา อย่านั่งอย่านั่ง
ขาจุ่มน้ำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องจุ่มหรอกลูก ป๊าป๊าพูดเล่นไม่ต้องจุ่ม
ทำไม มันจะใต้น้ำมันจะลื่นเหรอ
ใช่ใช่มันจะลื่น อันนี้เพิ่นกับพากันมานั่งตั้งแคมป์กินข้าวแสดงว่าค่ำนี่แฮ่งสิเต็มตัวนี่คนนี่
เขาเขาสิบ่ปิดบ่บ่บ่แม่นเขาสิปิดอยู่บ่จ๊ะ
บ่
คิดว่านะเพราะว่ามีรปภหรือแต่ว่าคือจั่งใดนั่น
ระวังตกนะ แล้วเดินทำไม เดินแล้วได้อะไร
เดินถ่ายรูป
โอ้ยถ่ายไปให้ยายดู
เขาเดินเปียกน้ำนี่
ฮะ
เขาเดินเปียกน้ำมัน
เขาเขามีวิชานั่นน่ะเขาเดินบนน้ำได้
ไม่ใช่ใครป้าใครจะเดินบนน้ำเขาถ้าลองไปนะผมไม่รู้
ไปไหน
เราไปเหมือนเขา
วิเก่ง
อะไร
อันนั้นเราเดินไม่ได้หรอกอันนั้นเขามีวิชาเขาเดินข้ามน้ำได้เราไม่มีวิชา
ไม่ใช่เขาใช้กระโดด
เอ้า
จะจับ
จะเดินได้ไหมอ่ะ
เราไปดูก่อนว่าเขาเดินไปไหม
เขามีวิชานะ
ป๊าป๊าว่าจริงๆเหรอ
ต้องดูก่อนนะว่าเขามีวิชาจริงๆไหม
จริง
พาสาวน้อยมาเดินข้าม
ไม่ใช่ว่าเป็นน้ำตกไม่ใช่ว่า
หลังเขื่อนเขาปล่อยน้ำ
เดี๋ยว ป๊าป๊าไม่ใช่ว่ามันเป็นน้ำตื้นๆเหรอ
ไม่เขามีวิชาเขาจึงเดินข้ามได้เราไม่มีวิชาเราเดินข้ามไม่ได้นะ
น้ำตกอันนี้น้ำตก
อ๋อน้ำตก
มาดูน้ำตกสวยแล้วก็มาถ่ายรูปน้ำตกก็ได้แสดงว่าตรงนี้มันไม่ตื้นไงเขาก็เลยไปได้
มันไม่ลึก
ใช่มันไม่ลึก
<laughs> มันไม่ตื้น
มันตื้นอ่ะมันตื้นเขาเดินไปได้
อุ้ยต้องเดินระวังนะลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ
อันตรายไม่เอา
เดี๋ยวเราตกน้ำนี้อ่ะ
ใช่ไม่เอาลูกไม่เอา
สวยนะมาดูน้ำตก
สวยครับใช่เห็นไหมสวยมากเลยอ่ะ
ก็ป๊าป๊าดูแลไงป๊าป๊าแก่แล้วต้องให้พ่อแก๊งแฟบพาไปเดินเหรอ
ใช่พ่อแกงไม่มาหรอกพ่อแกงกินข้าว
กินข้าวกับอะไร
อยากเดินเหรอไม่ได้นี่เขาเขาไม่มีเห็นไหมถ้าเกิดเขาให้เดินน่ะมันต้องมีบันไดลงไงตรงเนี้ยมันต้องมีบันไดลงแต่เนี่ยมันไม่มีบันไดลงไงนั้นเขาเขาแอบเดินกันไงซึ่งมันเป็นที่อันตรายเขาไม่ให้เดินไงถ้าเกิดอันตรายเป็นอะไรขึ้นมานะเขาไม่รับผิดชอบนะถ้าเป็นที่ให้ลงให้เดินน่ะเขาจะมีบันไดแบบนั้นนั่นน่ะมีบันไดลงแบบนั้นเห็นไหมนั่นน่ะ
หนูรู้สึกเหมือนมีปลาตัวใหญ่ๆยาก
เขามันมีที่ให้อาหารปลาด้วยมั้งคิดว่าเนี่ย
อ่ะเขาก็เดินอ่ะน้ำตกเดิน
นี่เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล เรามาเที่ยวนครนายกใช่ไหม วังตะไคร้
ค่ะ
วังตะไคร้ฝนมันตกมันเลยไม่สนุกเนาะ
ป๊าป๊า
ตก ครับ
ถ้าตรงนี้มันเดินบนน้ำได้จริงๆอ่ะถ้าเขาใช้วิชาได้จริงๆอ่ะมันไม่เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามีแค่คนที่วิ่งเร็วอะเร็วมากๆเขาเดินบนน้ำได้
เหรอ หนูกล้าเดินหนูกล้าวิ่งไหมล่ะวิ่งครั้งเดียวไปถึงนู่นเลยอ่ะ
ยังไงก็ไม่ได้ ต้องวิ่งเร็วๆมากเลย
ใช่
เหมือน The Flash อะ
อะไรนะ
เหมือน The Flash
The Flash นี่คืออะไรครับ
คนที่วิ่งเร็วมากที่สุดในโลก
อ๋อ เอ้าป๊าทำไมป๊าไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยป๊าไม่ ไม่เสพโซเชียลเหรออ๋อเป็นหนัง The Fast Fast ไหมหรือ
มันเป็นหนังอ่ะมันเป็นหนัง
Flash Fast นี่
ตอนแรกป๊าป๊าก็คิดว่าเขาฝึก
พอใส่นี่ถ้าเกิดเขา ปล่อยน้ำลงมานี่คงสวยมากเลยนะเนี่ย
ปล่อยน้ำ
เห็นไหม ใช่ไหมมันจะเป็นน้ำ
เหมือนน้ำตก
ขาวๆมานี่ก่อนแล้วมานี่ก่อนแล้ว
น้ำป่าไหลหลากอันตรายไหม
น้ำป่าไหลหลากอันตรายมากครับเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้เข้าหรอก
โชคดีใช่ไหมที่น้ำมันไม่ไหลหลาก
ใช่ครับ
มันไม่มีปลาฉลาม
น้ำคุณจะมีปลาฉลามได้ยังไงลูก
มันไม่มีจระเข้ แปลว่ามันมีจระเข้ไหม
จระเข้ไม่มี
จระเข้เป็นสัตว์ดุร้ายที่เชื่องช้าเหรอ
โอ้ยถ้าอยู่ในน้ำเขาไม่ได้เชื่องช้านะเขาเร็วมากนะ เขา คาบเหยื่อแล้วเขาจะ หมุนตัวแบบ ตวัดหมุนตัวให้เหยื่อ เสียชีวิตเลยอะ สิ้นแรงเลยนะ
อันอันไหนอ่ะ จระเข้ตัวไหนที่สายพันธุ์ไม่ดุร้ายอ่ะ
มีด้วยเหรอจระเข้สายพันธุ์ไม่ดุร้าย
ไม่รู้ จระเข้
ระวังระวังเดินเดินนี่อย่าไปเดินใกล้
จระเข้อะไรนะ
พาสนายมาเที่ยวก่อนเปิดเทอม หาความสุขใช่ไหมครับ
หนูก็คิดว่าเขาอะไม่ได้ฝึกวิชามันคือสะพานนะ
ไหน
อ่ะอันนั้นน่ะที่เขาเดินไปอ่ะ
ใช่ไม่ใช่สะพาน
เขาฝึกวิชาเหรอ
ไม่ใช่ ฟ้าหลอก
อ่ะป้ารู้ตั้งนานแล้วเหรอ
ใช่ครับ กินข้าวไปไปกินข้าวแล้ว
นี่ไงเขาปล่อยอ่ะทำไมเขาไม่ปล่อยน้ำอ่ะเขาปล่อยน้ำกี่โมงอ่ะ
เข้าไปไม่รู้เหมือนกันครับเขาปล่อยน้ำกี่โมงไม่รู้
เดี๋ยวก็ปล่อยน้ำแล้วเหรอ